โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง CMZ X นะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสุ่มกิจกรรมนี้เลยนะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมคาตานะเองนะครับมันชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับผมซึ่งในคลิปนี้มันไปที่ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบหก เพชรนะครับผมเรามาดูกันว่าคาตานะตัวนี้เนี่ยผมจะหมดกี่เพชร และก็จะได้แลกไหมนะครับผมหรือว่าจะออกรถโทเค็นให้ผมได้ ใช้แต่ว่าผมบอกเลยว่าอัตราการแลกเปลี่ยนมันเนี่ยโคตรแพงนะครับสามร้อยหกสิบเก้าโทเค็นซึ่งมันเป็นคาตานะที่แบบเปลี่ยนสีได้นะครับทุกคนเนี่ยอันนี้คือเป็นสีไฟสีแดงและอันนี้ก็คือ สีสายฟ้าใช่ป่ะสีเหลืองๆเนี่ยประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเรามาดูกันดีกว่ามันมีท่าจบด้วยครับเนี่ยประมาณนี้เลย นะครับผมท่าจบพิเศษนะครับผมท่าจบพิเศษของสีอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสีไฟนะครับผมเนี่ยท่าจบของ สีอะไรอะเออมันประมาณนี้แหละนะมันคนละสีกันมันก็มันเหมือนกันนั่นแหละครับผมอ่ะสองรูปแบบนะผมมีสองรูปแบบเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์สังหารด้วยนะเวลาเราใช้คาตานะสังหารอุ้ยโคตรเท่อะอย่างกับปืน up level เลยนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ฟันเอฟเฟกต์ปะทะนะครับผมเอฟเฟกต์โจมตีนะครับผมเนี่ยนี่คือเอฟเฟกต์โจมตีนะเวลาฟันอือโคตรเท่อะครับไม่จับไม่ได้แล้วทุกคนต้องมีกันนะครับผมซึ่งก็มี ice wall ด้วยตัวนี้ห้าสิบเก้าโทเค็นแล้วก็มีมีดตัวนี้มีดพระสี่เก้าโทเค็นนะครับผมโอเคซึ่งผมมีศูนย์โทเค็นอีโวกลางนะครับผม เจ็ดพันสามร้อยสามสิบหก เพชรจะหมดกี่เพชรจะได้เท่าไหร่นะครับผมถ้าคลิปนี้เนี่ยมีเสียงรบกวนยังไงผมต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่านะครับผมร้อยโทเค็นต้องมา ผมบอกเลยว่าต้องได้ร้อยโทเค็นถ้าไม่ได้ร้อยโทเค็นน่าจะหมดเยอะ เยอะแน่นอนนะครับผมกิจกรรมนี้มาสิบสองวันนะครับไปสุ่มกันได้เลยโอเคมาผมเริ่มกันดีกว่านะครับ สิบครั้งนะ ยังไงเอ่ยผมขออย่าหมดเยอะเถอะนะเผื่อกิจกรรมอื่นมาจะไม่มีเพชรสุ่มละ นะครับ ปึ๊บ ครั้งแรกได้สิบแปดโทเค็นครั้งสอง ได้สามสิบสี่เฮ้ยทำไมครั้งนี้มันได้เยอะจังวะสิบสี่ไม่ใช่อ๋อได้สิบหกเออผมหลอนเองโทษทีครับอภัยขอไปเออได้สิบหกโทเค็นนะครับโอเค มาเอ้ยสิบห้าโทเค็นคุ้มอยู่มาร้อยโทเค็น โอ้โหถ้าออกร้อยโทเค็นนะบอกเลยว่าผมคุ้มแน่ถ้าออกดาบเนี่ย ในตู้เลยก็ยิ่งคุ้มนะครับ ออกในตู้เลยหรือเปล่า เฮ้ยอะไรวะผมลืมดู มีดมีดพระ เออเขาเรียกว่าอะไรวะลืมชื่อมันละเออนี่แหละประมาณนี้นะครับผมเออมีดตัดหัวมีดหัวตัดนะเออประมาณนี้นะครับผมโอเคได้มีดมาไม่ต้องไปแลกมีดละโอเคเหลือคาตานะครับผมแล้วก็ ice wall ต้องการ ice wall ออกในตู้นะครับแล้วก็ร้อยโทเค็นออกในตู้ดาบออกในตู้ทุกอย่างจะไม่ต้องไปแลกเราจะมีโทเค็นสากลไว้ใช้ในกิจกรรมอื่นไงเออ นะครับอืมโมไปเรื่อยจัดนะครับโอเค มายังไงเอ่ย ยังไม่ออกครับได้สิบเออร้อยสิบละร้อยสิบโทเค็นนะครับ ตอนนี้ผมหมดเพชรไปประมาณพันเพชรหรือเปล่าถึงปะประมาณพันเพชรได้แล้วปะ น่าจะพันเพชรแล้วครับทุกคน เฮ้ยหมดเยอะอยู่นะไม่ใช่เล่นๆนะของมันดีอย่างนี้แหละมันต้องแลกด้วยเพชรเยอะๆนะผมของมันสวยนะเออ น่าจะสองพันหรือสามพันเพชรวะเนี่ย เยอะอยู่นะไม่ธรรมดาเว้ย อุ้ยร้อยโทเค็นไม่ออกจริงเหรออะไรจะเสือขนาดนี้ครับทุกคน ถ้ามันจะเสือขนาดนี้ โอ้โหอะไรจะเสือขนาดนี้วะมา โอ้โหถ้าไม่ออกร้อยโทเค็นนะ สวยมากๆครับผมบอกเลยว่าสวยจริงแล้วก็หมดเพชรเยอะมาก ตอนนี้เหลือห้าพันสามแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเนาะ จะหมดแล้วอะไรวะ จะหมดละ ร้อยโทเค็นต้องออกร้อยโทเค็นถ้าไม่ออกร้อยโทเค็นหมดเยอะแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้สองร้อยสามสิบสี่โทเค็นแล้วครับทุกคน โอ้โหย ใครมันจะซวยเหมือนผมวะใครมันจะดวงซวยไม่ได้ร้อยโทเค็น ผมว่าน่าจะมีคนได้ร้อยโทเค็นเยอะแน่นอนอะแต่ผมไม่ได้วะ ผมซวยจัดอะ ซวยมากๆครับทุกคน ร้อยโทเค็นมา มาเถอะมามาผมปิดตา ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยครั้งนี้ได้ปะ โอ้โหไม่ออกเออ ท้อแท้ ท้อมากเพราะว่าไม่ออกร้อยโทเค็นให้เลย สวยสวยครับ เพชรเหลือ สี่พันหกร้อย ได้สามร้อยโทเค็นเหลืออีกหกสิบเก้าโทเค็นถึงจะแลกได้ สวยแล้วพี่น้องสวยแล้วครับ โอ้โหอย่างนี้ใครซวยผมดิซวยเออผมมาซวยซวยละ ซวยละกิจกรรมอื่นมาไม่มีเพชรสุ่มแน่นอนถ้าเอาหมดอ่ะ อือหือ มันไม่ออกเลยเหรอไอวอเนี่ยขอไอวอออกเถอะนะไอวอออกเถอะ ออกเถอะไอวอมา มา ยังไงเอ่ยครั้งนี้ต้องได้แล้วปะ โอ้โหออกในสองโทเค็นอะไรวะ โอ้ยังไม่พอมาอีกครั้งครั้งนี้ครั้งสุดท้ายครับทุกคนมาลุ้นกันว่าจะได้ร้อยโทเค็นหรือว่าได้คาตานะหรือว่าได้ไอวอลไหม โอ้โหครั้งนี้ ไม่ได้ครับผมท้อว่ะมาเรามาแลกกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวมาคำนวณเพชรก่อนมันต้องคำนวณก็จะรู้นะครับทุกคนว่าหมดไปเยอะแค่ไหนนะครับผมเออ หมดเยอะมากๆนะครับอืม โอ้โหสามร้อยแปดสิบโทเค็นไม่ออกแล้วโทเค็นหมดไปที่ โอ้โหผมเหลืออยู่ที่สามพันแปดร้อยแปดสิบหกเพชรจาก เจ็ดพันสามร้อย จาก เจ็ดพันสามร้อย เลยนะเว้ยหมดไปที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เพชรครับทุกคน ได้คาตานะมา นี่ไง ได้คาตานะมาครับอืมได้คาตานะแล้วก็ได้มีดอันนี้มาครับผมสองอย่าง สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เพชรไม่ได้ไอวอลด้วย โคตรแพงผมจะเอาไหมก็อยากนะแต่ว่ามาเผื่อมันออกร้อยโทเค็น คุณได้รางวัลใหญ่เรียบร้อยเออเออก็ได้คุณแลกไปแล้วเออจะไม่ได้ได้ไงวะ เออรู้แล้วว่าได้รางวัลใหญ่มาแลกไปเถอะมาผมเอ้ยได้แล้วครับทุกคนโอเคมาผมหมดไปที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เพชรเมื่อกี้สุ่มประมาณสามครั้งก็บวกไปอีกประมาณ อ่าสี่ สี่ร้อยห้าสิบนะครับอืมนั่นแหละเออ โคตรเยอะนะครับ อะไรวะ หมดโคตรแพง หมดโคตรแพง บอกเลยว่าแพงมาก ไม่ธรรมดาครับผม โอ้โหย โอ้โห เท่มาก ผมก็มีอันนี้อยู่นะคาตานะคุซานางินะครับผม แต่อันนี้มันมีมันเปลี่ยนสีได้ปะ เปลี่ยนได้ อันนี้เปลี่ยนสีได้ สีดำสีฟ้า เออ อันนี้เปลี่ยนได้ดำฟ้า เท่เหมือนกัน อันนี้เป็นไฟแล้วก็เป็นสายฟ้า เออ ผมมีประมาณนี้ครับทุกคน คาตานะมีเยอะไหม ไม่เยอะครับ สิบแปด อันนะครับผมประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมมาลอง ใช้ให้ทุกคนดูก่อนว่ามันจะเท่แค่ไหนนะครับ เอ่อ มันไม่สามารถใช้ท่าจบได้เพราะว่ามันต้องไปเล่นในเกมเดี๋ยวผมไม่ได้แล้วกัน ผมมาฟันให้ทุกคนได้ดูดีกว่า ไหนวะคาตานะ คาตานะ โอเค ฮึมนี่ไง อุ้ย เท่นะ อุ้ย เอฟเฟกต์ฟันดูดู อุ้ย ดูไฟเวลาฟัน อุ้ย อุ้ย เพิ่ม damage ปะเนี่ยคงไม่ใช่ครับ นี่ นี่คือสีทอง นี่ครับ เนี่ย เอฟเฟกต์ฟัน โอ้ย เท่เหมือนกันนะครับ อืม ประมาณนี้เลย โอ้โห ถ้ามีท่าเปิดตัวอะไรของมันเนี่ยเท่มากนะครับทุกคน ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็หมดไปที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เพชรจุกๆครับผม โอเค ทุกคนได้กันหรือยัง ทุกคนสุ่มกันไหมกิจกรรมนี้ ผมบอกเลยว่าต้องมีคนสุ่มแหละ เพราะมันเท่มากนะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม